เราจะมาดูในเรื่องของประเภทของการวัด แนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประเภทแรก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันนี้สำคัญมากๆเราต้องเจอบ่อยๆนะครับ นะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเหมาะที่จะนำมาเป็นค่ากลางของข้อมูลนะเมื่อข้อมูลนั้นๆเนี่ยไม่มีค่าใดค่าหนึ่ง นะครับหรือมีหลายค่าสูงต่ำกว่าค่าอื่นๆนะครับเช่นคะแนนสอบ นะครับ วิทยาศาสตร์ของ นักเรียนเนี่ย10 คน มีดังนี้นะ70 72 68ไม่เท่ากันนะครับซึ่ง3กับ5เนี่ยเห็นไหมมีคะแนนได้3คะแนนก็มี5คะแนนก็มี3คะแนนก็มีนะครับซึ่งคะแนน3กับ5เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าที่ต่ำกว่า ปกติ นะการหาค่าเฉลี่ยของ เลขคณิตที่มีค่าสูงหรือต่ำกว่า ปกติเนี่ยนะครับในกรณีนี้จึง ไม่เป็นค่ากลางของข้อมูลชุดนั้นนะครับอาจจะใช้วิธีการหาแบบอื่นแทนเนื่องจากว่ามันมี ค่าสูงหรือต่ำที่มัน มากเกินกว่า เพื่อนๆนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูแบบที่ 1 การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ ไม่แจกแจงความถี่นะเราเคยหาไปแล้วนะครับคราวนี้วิธีการเนี่ย วิธีการหาจาก จำนวนตัวอย่างนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของประชากร ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรเนี่ยเราก็จะใช้สูตรเป็นตัวนี้ นะครับ เป็นค่ามิว นะค่ามิวเนี่ย นะครับก็คือบ่งบอกว่าเราหาค่าเฉลี่ยของ ประชากร นะครับเท่ากับ x 1บวก x 2บวก x 3ไปเรื่อยๆส่วน n ใหญ่ นะครับอันนี้ก็คืออะไร ด้านบนเนี่ยก็คือแต่ละค่านะครับมาบวกกันหาร n ก็คือจำนวนของประชากรว่ามีเท่าไหร่ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ ตัวอย่าง นะครับ ของตัวอย่างเราก็จะใช้สัญลักษณ์ x bar เนี่ยตัวนี้ นะสูตรก็เหมือนกันเลยครับ นะค่าเฉลี่ยของตัวอย่างเรามีค่าอะไรบ้างก็เอามาบวกกันให้หมดแล้วก็หารด้วย n ก็คือจำนวนของตัวอย่างทั้งหมดว่ามีเท่าไหร่ นะ จำนวนตัวอย่างทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าของประชากร ค่าเฉลี่ยของประชากรกับค่าเฉลี่ยของตัวอย่างเนี่ยวิธีการคิดเหมือนกัน นะเพียงแต่ว่ากลุ่มตัวอย่างกลุ่มของค่าที่เอามาคิดเนี่ยไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 ก็บอกว่าจากการตรวจสอบราคาข้าวโพดที่ใช้เลี้ยงสัตว์ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับรับซื้อในปีนี้นะโดยตรวจสอบเพียงบางโรงงานเพื่อนำมาเป็น ตัวอย่าง นะครับจำนวน 10 โรงงานนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เก็บมาทั้งหมด นะครับถ้าเก็บมาทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นประชากรแต่เขาเก็บมาเป็นบางส่วนก็คือเป็นตัวอย่าง นะก็คือ ราคารับซื้อต่อกิโลกรัมเนี่ยมีดังนี้นะเขาก็ แบ่งแยกมานะครับมี 10 โรงงานอะไรบ้าง นะ จำนวน 10 ข้อมูล นะครับ เขาให้เราหาอะไรราคาเฉลี่ยต่อกิโลกรัมของข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ที่โรงงานรับซื้อ นะก็คือเป็นค่าเฉลี่ย นะครับเลขคณิต นะในการ รับซื้อราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเอง นะสูตร นะครับถ้าเราเห็นเนี่ย ค่าเฉลี่ยก็จะเป็น x bar x bar ก็คือตัวอย่างใช่ไหมครับ ซิกมา i ถึง n เท่ากับ 0 xi ตัวเนี้ย วิธีการความหมายของมัน xi ก็คือตัวอย่างที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนครบข้อมูลนะครับเรามีอะไรบ้าง มี 10 ข้อมูลเพราะฉะนั้นเราเอาข้อมูลทั้ง 10 ข้อมูลเนี่ยมาบวกกันนะครับข้อมูลที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมแต่ละโรงงาน 10 โรงงานนะครับเอามาบวกกันหารด้วยอะไรข้างล่างเนี่ยก็คือ n ใหญ่ นะ ก็คือจำนวนของ โรงงานที่เราไปเก็บตัวอย่างมาในเองมี 10 ใช่ไหมครับ เราข้างบนเราก็บวกกันมาให้หมดเลยได้เท่าไหร่นะถ้าเรากดเครื่องคิดเลขมาเนี่ยนะครับเราก็จะได้เท่ากับ 55.03 นะหารด้วย 10นะกดเครื่องคิดเลขมาก็จะประมาณ 5.50 นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะตอบได้เลยว่าราคาข้าวโพดที่ใช้เลี้ยงสัตว์เฉลี่ยต่อกิโลกรัมมีค่าประมาณ 5.50 บาท ทำไมเราใช้ค่าประมาณเพราะว่า มันมี ในหลักทศนิยมที่ 3 ด้วย นะครับจริงๆก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 5.03 แต่โดยส่วนมากเวลาเราตอบเขาจะนิยม 2 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องใช้คำว่าค่าประมาณนะครับค่าประมาณซึ่งสัญลักษณ์ของค่าประมาณก็จะเป็น นี่แหละ2เส้นนะครับยึกๆเหมือนเส้น มาม่านะครับอันนี้ก็คือลักษณะ ของ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่แบบที่1นะครับ ในตัวอย่างที่2เขาให้ข้อมูลมานะครับงานทดสอบทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ของปวส.
คนหนึ่งเนี่ยมีคะแนนการทดสอบความสำคัญของคะแนนเนี่ย5ด้านจากคะแนนเต็ม100คะแนน โดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้มี 5 ด้าน 1 2 3 4 5 5 ด้านนะครับ ซึ่งคะแนนที่สอบได้ก็แตกต่างกันในแต่ละด้าน ด้านที่ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ มีความสำคัญของคะแนนนะความสำคัญของคะแนนหรือน้ำหนักของคะแนน นะครับ ความหมายเป็นยังไงเหมือนกับลักษณะของเกรดเฉลี่ยเรานั่นเองนะครับ น้ำหนักของหน่วยกิตก็ไม่เหมือนกันความสำคัญ ก็ไม่เหมือนกัน นะบางทีเรา1หน่วยกิตกับ4หน่วยกิตน้ำหนักของความสำคัญมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้น เราได้ข้อมูลมานะ ค่าตัวเนี้ยคะแนนที่สอบได้เนี่ยนะครับเราก็จะให้เป็น xi นะ xi i คืออะไรก็คือ xi 1ก็คือข้อมูลที่ 1 ข้อมูลที่ 2 ข้อมูลที่ 3 ข้อมูลที่ 4 อย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ยเราก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว w ก็ weight ก็คือน้ำหนักหรือความสำคัญนั่นเองนะ1 2 3 4นะครับ5อันนี้ก็จะมี x 4อันนี้ x 5นะครับ วิธีการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลในลักษณะนี้ ก็ให้ เราเนี่ยนะครับเอาคะแนนคูณกับน้ำหนักก่อนแล้วค่อยเอามาบวกกัน นะครับก็คือ x 1คูณกับ w 1ก่อน นี่ x 1คูณกับ w 1แล้ว x 2คูณ w 2 x 3คูณ w 3นะครับ คูณให้เรียบร้อยเราก็เอาข้อมูลมาบวกกันเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น x 1อันนี้ก็จะเป็น w 1 x 2 w 2บวกกันนะครับ x 3 w 3มาคูณกันแล้วก็บวกกัน ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย น้ำหนักทั้งหมดที่มี นี่ก็จะเป็น w 1บวก w 2บวก w 3บวก w 4บวก w 5นะครับ เห็นไหม บวกน้ำหนักมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ100เท่ากับน้ำหนัก ของข้อมูลที่ได้มานะหรือโจทย์ให้มานั่นเอง ข้างบนก็บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ 6,195 นะเราก็หารค่ามาปกติ นะครับ หารมาแล้วได้เท่าไหร่ครับได้ 61.95 เพราะฉะนั้น เมื่อเราจะตอบเราก็จะตอบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนคนนี้นะครับก็คือเท่าไหร่ 61.95 คะแนนทำไมเราไม่ใช้ประมาณ เพราะว่า ถ้าเลข2ทศนิยม2ตำแหน่งแล้วมันลงตัวเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้คำว่าประมาณนะครับยกเว้นจะเป็นมี3ตำแหน่งที่3 4 5อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยว่าค่าเฉลี่ยคะแนนของนักเรียนคนนี้เนี่ยก็คือ 61.95 คะแนน นะครับ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่นักศึกษาต้องลองฝึกทำ นะในเรื่องของข้อมูลที่ ไม่แจกแจงความถี่ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่ แจกแจงความถี่แล้ว สูตรก็อาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง นะครับ ซิกมา i ถึง k เท่า i โดยที่ i เท่ากับ1นะครับ fi xi ส่วน n n คืออะไรเนี่ย n ก็คือจำนวน ของ ค่าทั้งหมด นะครับ x xi ตัวนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของชั้นที่ i จุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ k เนี่ยเป็นจำนวนที่เป็นอันตรภาคชั้นอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดู ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกว่าเงินเดือนของพนักงานทั้งหมด ในบริษัท ร้อยเอ็ดมิซูตัวเนี้ยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมีพนักงานทั้งหมด120คนมีการแจกแจงความถี่ไว้ดังนี้เงินเดือนของพนักงาน นะครับ อันเนี้ยนะมีเป็นช่วงชั้นหรืออันตรภาคชั้นมันก็จะกลายเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ อันที่1พนักงานเงินเดือน 5,000 ถึง 6,999 บาทมี5คน นะครับนี่มี5คน 7,000 ถึง 8,900 มี10คนนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆ คราวนี้ วิธีการทำเราก็จะต้องมาสร้างตารางเพิ่ม นะครับอันดับแรกเราก็สร้างตารางข้อมูลที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับ อันนี้ ช่วงหรืออันตรภาคชั้นที่โจทย์ให้มาของเงินเดือน นะครับอันต่อมาเราต้องหา สร้างตารางของจุดกึ่งกลาง หรือ xi นั่นเอง ทำยังไงครับ xi เอา ค่าสูงสุด บวกต่ำสุดนะครับ แล้วก็เอามาหารด้วย2นะยังไงยกตัวอย่างเช่น อันแรกเงินเดือน 5,000 บวกกับ สูงสุดเท่าไหร่ครับ 6,999 นะแล้วก็ต้องหารด้วย 2 5,000 บวก 6,999 นะนักศึกษาบวกได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น 11,999 หารด้วย 2 พอเราหาร 2 เสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เท่ากับ 5,999.5 มีทศนิยมด้วย อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ เห็นไหม เราหามาแล้วนะจุดกึ่งกลางอันตภาคชั้นที่ 1 นะครับก็ได้เป็น 5,999.5 เพราะฉะนั้นอันตภาคชั้นที่ 2 3 4 เราก็หาไปเรื่อยๆ อันตภาคชั้นที่ 2 ก็จะเป็น 7,000 บวก 8,999 แล้วก็หารด้วย2นะเราก็จะได้จุดกึ่งกลางมานะครับ คราวนี้มีอะไรอีกจำนวนพนักงาน จำนวนพนักงานก็คือจากที่โจทย์ให้มาตัวนี้จำนวนพนักงานตัวนี้ก็จะสัญลักษณ์ FI นะครับ คราวนี้เราก็ลองรวมจำนวนพนักงานทั้งหมดดูบวกกันมาเรื่อยๆบวกกันมาเรื่อยๆนะครับบวกกันมาเรื่อยๆบวกกันมาแล้วเนี่ยได้ทั้งหมด 120 คน ซึ่งเราก็ต้องลองเช็คดูว่า 120 คนเนี่ยตรงกับโจทย์ที่ให้มาไหมซึ่งโจทย์เขาบอกว่ามีพนักงานทั้งหมด 120 คนนั่นเอง ถ้าเราบวกแล้วไม่ตรงขาดหรือเกินแสดงว่าเราคิดยอดหรือเขียนตัวเลขไม่ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วตารางต่อมา fi xi ก็คือเอาอะไรครับ เอา 2 ช่องนี้มาคูณกันนะ fi กับ xi ทีนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 59,995 เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากเดี๋ยวอาจารย์ให้เป็นตัวเนี้ยเป็นตารางที่ 2 อันนี้เป็นตารางที่ 1 มันก็คือตารางที่ 1 เนี่ยคูณกับตารางที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็เอาพอคูณกันแล้วเนี่ย 55,999.5 เนี่ยคูณกับ 10 ค่าที่ได้ก็จะเป็น 59,995 นี่คือค่าของ fi คูณ xi เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกอันตภาคชั้น พอทำครบแล้วเราก็ต้องเอามาบวกกันมาซ้ำลงมาเรื่อยๆ ได้เป็นค่าของซิกมา fi xi ก็คือตรงนี้ 1,503,940 นะครับ ได้ 2 ค่านี้แล้วทำยังไง เราก็มาแทนค่าในสูตร จำง่ายๆนะครับ นะ ค่ามิวก็คือของประชากรนั่นหมายความว่าเขามีพนักงานทั้งหมด 120 คน เขาก็เก็บข้อมูลมาทั้ง 120 คนเลย เขาไม่ได้เอา มาเป็นกลุ่มตัวอย่างอย่างถ้าเกิดว่าเขาบอกว่ามี 120 คนแล้วเขาเก็บมา 20 คน นะครับไอ้20 คนเนี้ยเรามาหาค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็น x bar ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่าง โอเคไหม ถ้าเรามีทั้งหมด 120 คน เราเก็บมา 120 คนนั่นก็คือของประชากรหรือมิวนั่นเองนี่คือเก็บมาครบเลย นะครับ ก็แทนไป ซิกมา fi xi นะครับ ส่วนด้วย ซิกมา fi ข้างบนเราคืออะไรครับซิกมาก็คือตรงนี้ 1 ล้านกว่า 1 ล้านกว่านะครับ 1503940ข้างล่างก็จะเป็นเท่าไหร่ครับซิกมา fi ก็คือนี่ไงเราก็คิดมาแล้วเหมือนกัน นะก็คือ 120 กดเครื่องคิดเลขก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ1,503,940 หารด้วย 120 กดเครื่องคิดเลขมาแล้วเราก็จะได้ค่าเท่านี้ประมาณ 12,000 กว่า เราก็สามารถบอกเลยว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนของพนักงานทั้งหมด 120 คนเนี่ย มีเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากับ 12,532.83 บาท โดยประมาณเห็นไหมโดยประมาณ เนื่องจากอะไรครับ พอเรากดมาเลยเนี่ยทศนิยมเนี่ยมันมีมากกว่านี้ แต่เราตัดให้เหลือ 2 ตำแหน่งปัดให้เหลือแค่ 2 ตำแหน่งแค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยว ในเรื่องของ แจกแจงความถี่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะหา ตัวอย่างให้เพิ่มเติม เนาะเดี๋ยว นักศึกษาก็จะ งงก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆฝึกไป ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ